ฝันว่ารถหาย ไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับเราจะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับให้ท่านเลือกนะครับโดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับเลขที่1ถึงเลขที่4นะครับเมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับจะเป็นเลข1 2 3 4แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับเราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้นะครับเป็นช่วงที่ชีวิตท่านก็จะนิ่งๆราบเรียบไม่มีอะไรหรือหวือหวาเท่าไหร่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงสบายๆไม่มีเรื่องให้เครียดหรือกังวลมากนักนะครับแต่ว่าก็อาจจะเบื่อหน่ายสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับบางครั้งก็ว่างจนเกินไปนะครับจนเหมือนไม่ค่อยมีอะไรจะทำนะครับเรื่องการงานก็อาจจะดูเบื่อหน่ายนะครับแล้วก็รู้สึกว่างานไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าไหร่สำหรับท่านนะครับหากทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็จะคิดงานไม่ค่อยออกนะครับหรือว่าตันๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าทำงาน ด้านอื่นช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีงานมากนักนะครับ แล้วก็ยังไม่ค่อยเห็นความก้าวหน้าในเรื่องงาน ทีเดียวนะครับก็ความรักนะครับในคน ที่จับได้ไพ่ใบนี้นะครับเป็นท่านชายนะครับท่านก็จะได้พบรักกับผู้หญิงที่มีรูปร่างท้วมขาวนะครับหรือว่านะครับจะเป็นบุคลิกเงียบๆนะครับ มีโลกส่วนตัวสูงนะครับ ส่วน ท่านสุภาพสตรีนะครับท่านก็จะออกไปข้างนอกหรือเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับเพื่อจะได้มีโอกาสพบรัก ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้ท่านจะมีความเครียดความวิตกกังวลในหลายๆอย่างนะครับ เรื่องการงานเนี่ยท่านอาจจะพบกับสถานการณ์เรื่องการงานนี่ไม่ค่อยดีนักนะครับมีปัญหาจุกจิกทำให้ท่านต้องเข้าไปแก้ไขจัดการนะครับอาจจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะครับควรรอบคอบให้มากเป็นพิเศษนะครับในเรื่องการเงินนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบกระทันหันนะครับทำให้เงินช็อตได้นะครับดังนั้นนะครับระยะนี้ก็อย่าเพิ่งใช้เงินฟุ่มเฟือยมากเกินไปนักนะครับควรเตรียมเงินสำรองไว้เผื่อให้ดีนะครับความรักนะครับท่านอาจจะมีเรื่องให้ท่านเสียความรู้สึกแบบกระทันหันนะครับในส่วนคนโสดก็อาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจเข้ามานะครับหรือว่าหากรักใครชอบใครก็ต้องพยายามให้มากนะครับเพราะว่าโอกาสสมหวังนะครับช่วงนี้สำหรับท่านก็จะมีน้อย ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับระยะนี้นะครับท่านจะมีความคิดที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าอาจจะมองหางานใหม่และจะมีความก้าวหน้าในเรื่องของงานรออยู่ในอนาคตนะครับท่านอาจจะมีไอเดียใหม่ที่โดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับซึ่งสามารถ สร้างความประทับใจกับเพื่อนร่วมงานรวมถึงเจ้านายของท่านอีกด้วยนะครับมีโอกาสได้รับ มอบหมายงานสำคัญนะครับจากผู้ใหญ่นะครับในที่ทำงานหรือมีโครงการใหม่นะครับที่อาจจะ เข้ามาให้ท่านรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านอาจจะสนใจในเรื่องงานมากกว่าเรื่องอื่นๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานอย่างที่ ตั้งความคาดหวังเอาไว้ ไปที่4นะครับในช่วงนี้ท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใน ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับและทำให้ท่านรู้สึกมั่นคงกว่าแต่เดิมนะครับอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบงานมากขึ้นนะครับรวมถึงนะครับอาจจะมีการเรียนต่อหรือว่าการศึกษาเพิ่มพูนนะครับความรู้ของท่านก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับบางคนก็สามารถที่จะเรียนไปได้นะครับถึงปริญญาเอกกันเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องธรรมะศาสนานะครับแม้กระทั่งศาสตร์ลึกลับเช่นโหราศาสตร์ในด้านนี้นะครับในเรื่องส่วนความรักก็ ท่านนะครับอาจจะต้องทำใจว่านะครับดวงสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับมักจะแต่งงานช้านะครับหรือว่าอาจจะได้คู่ที่อายุมากกว่า10ปีขึ้นไปนะครับ หากยังเป็นโสดอยู่นะครับท่านจะเป็นโสดอยู่ก็ลองดูคนที่มีอายุแก่กว่าท่านก็มีโอกาสสมหวังมากกว่าไปชอบคนรุ่นราวคราวเดียวกัน เลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลข13หมายเลข13หมายเลข1และหมายเลข5ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข1หมายเลข5หมายเลข13และหมายเลข13